มิกกี้ นนท์อัลภาชน์ Super Daddy สุดอบอุ่น
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปส่องโปรไฟล์ของ Super Daddy สุดอบอุ่น กับมิกกี้ นนท์อัลภาชน์ค่ะ ที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันในนามของมิกกี้ The Face Man หรือสามีของเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเรียกได้ว่าตั้งแต่มีลูกสาวอย่างน้องโนล่านะคะป๊าป๊ามิกกี้เนี่ยก็ทำหน้าที่ Super Daddy ได้ดีมากๆ และสุดอบอุ่นค่ะ ปัจจุบันนะคะมิกกี้เนี่ยเป็นโค้ชสอนออกกำลังกาย ด้านการศึกษามิกกี้เนี่ยไม่ธรรมดา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาจากมหาวิทยาลัยออริกอนสเตทสหรัฐอเมริกา ด้วยผลการเรียนระดับเกียรตินิยม และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยอีดิธโคแวนที่เมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย มีผลงานการถ่ายแบบถ่ายนิตยสารหลายเล่ม และเป็นพรีเซนเตอร์ รวมไปถึงพิธีกรรายการต่างๆ แต่ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงเนี่ยคือการเป็นผู้ร่วมเข้าแข่งขันในรายการ The Face Men Thailand Season หนึ่ง นอกเหนือจากบทบาทในวงการบันเทิงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทำหน้าที่คุณพ่อได้น่ารักมากๆค่ะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยมอบฉายาให้กับเขาเลยค่ะกับ Super Daddy และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset